บอกตามตรงนะ พี่ทั้งสองนี่สร้างรอยยิ้มให้คนไทยมาเยอะแยะมากมาย ผมบอกจากใจนะพี่พี่กวนตีนในใจจริงๆ
ครับ
<laughs> เวลางานของพี่อะ
อันนี้ชมหรือหลอกด่า
สำเนียงสุพรรณไง
ไปฝืน
แม่ทางหมาช่องเม็กเนี่ยอันนี้พูดเลยเพื่อนอันนี้
แม่ทางมาช่องเม็กอะ พี่นี่ก็กวนตีนเหมือนเดิม
ไอ้นี่บ้าเหมือนกัน
สวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ทั่วประเทศไทยที่เคารพรักและสวัสดีพี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับและชาวไทยที่หากินอยู่ทั่วโลกวันนี้ครับผม ขึ้นมา ที่บนภูเขาแห่งหนึ่งนะครับบรรยากาศสวยงามมากและผมมาเจอ บุคคลคนหนึ่งนะครับในตำนานในดวงใจของผมทั้งสองท่านนะครับผมบอกเลยครับ ผมตามมาตั้งแต่สมัยผมยังเล็กๆบอกได้เลยพี่แกนี่แม่งกวนตีนมากนะครับตอนนี้ผมได้เจอแล้วผมได้กอดแกแล้วล่ะครับแต่ผมจะนั่งคุยสัมภาษณ์นะครับ สุดพิเศษกับพี่ชายนะครับบอกได้เลยเขาเป็นไอดอลของผมเลยทั้งสองท่านอีกคนหนึ่งนี่ก็ฮาแบบ สวัสดีครับสวัสดีนะครับครับ
ไม่ใช่ พี่สี
โอ้พี่ศรี
สวัสดีจอนนี่ศรีอีสาน
สวัสดีพี่ศรีชูศรีนะครับแล้วก็พี่หน่อยนะครับโอ้สวัสดีวันนี้ผมอยู่นั่งอยู่ที่วัดด่าน
วัดป่า
วัดป่า
บ่อน้ำ
บ่อน้ำพระอินทร์นะครับวัด
นี่คน
คนอุบล
อุบลนี่ไอ้เนี่ยอะไรอ่ะ อำเภออะไรนะ
อำเภอพิบูลครับ
พิบูลมังสาหาร
ใช่ครับพี่
เขาเรียกว่าใกล้เกลือกินด่าง
เอาแต่ก็ยังหาเวลาไม่มีเวลาพี่เพิ่งว่างนะครับ
ไม่ว่างไม่ว่าง
วันนี้โชคดีมาและได้มาเจอกับพี่ชูศรีและพี่หน่อย
ฮะ
ซึ่งเป็นตลกในดวงใจของผมอาทิตย์ก่อนผมก็เพิ่งไปเจอพี่หม่ำมาไอ้หม่ำกันไอ้บางคลิปนี้แล้ว
เออบักส้น
ยุ
ไอ้มาเรียกไอ้เหรอ
ไ
อ๋อไอ้แปลว่าพี่
อ้ไปว่าพี่
อ๋อไอ้มาบักส้นตีน
ตอนนี้โอ้โหลืมเลยโทษทีไม่ติดเนาะติด
ไม่เป็นไรหลวงตาก็ดูด
ไม่ใช่กล้องมันไม่รู้
สูบบุหรี่นี่คนชั่วป่ะ
อะไรนะพี่
พี่บุหรี่สูบบุหรี่คนชั่วไหม
มันอยู่ที่สันดานคนพี่ไม่ชั่วหรอกไม่เกี่ยว
นะ
ถ้าชั่วผมช่วยนานแล้วเพราะวันละ3 ซอง
ก็หลวงตาก็โดนปามาสเนี่ย
อะไรนะ
หลวงตาเสียนทรัพย์ก็โดนปามาส
ไม่เกี่ยวนะพี่หลวงพ่อคูณก็ดูดนะ
ใช่
ใช่ครูบาอาจารย์ก็ดุหลวงปู่มั่นปู่แหวน
โอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหรอกครับ
แล้วทำไมต้องด่าด้วยเป็นเพราะอะไร
โอ้ยปล่อยมันพวกนี้พวกไม่รู้อะไร ถามว่าดูดบุหรี่หลวงปู่ฟั่นพระอาจา
พระโบสถ์ปู่ฟาดเดฟซิก้านะ
รย์ หลวงปู่คูณ
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยวอยู่ที่การปฏิบัติของแต่ละรูปนะครับ
อืมอืม
ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเนาะ
อืมอืม
เราเดี๋ยวขอคุยทางโลกก่อนดีกว่าพี่
โอเคโอเค
ทางโลก
ทางโลก
พี่ศรีมาบ่อยไหมอุบล
พี่อยู่นี่เลย
ช่วงนี้มาอยู่นี่เลยใช่ไหม
พี่อยู่นี่เลย
อ๋อเอาแล้วเวลาขึ้นไปอัดรายการค่อยไป
ก็บินไป
ค่อยบินไปใช่ไหม
ถ้าเกิดได้มากก็ไปได้น้อยไม่ไปอยู่นี่ดีกว่า
เอา แล้วพี่หน่อยเราลงมาบ่อยไหมพี่
ก็มาพร้อมพี่สีครับ
แล้วพี่หน่อยยังอยู่รายการนี้เหมือนเดิมไหม
ก่อนบ่ายไม่ได้อยู่แล้วครับ
ตอนนี้อยู่
ตอนนี้อยู่ข้างโง่
รายการอะไรพี่
รายการฆ่าโง่เพราะ
ข้างโง่เกี่ยวกับกฎหมาย
ของใคร
ของทนายไอ้นี่
ช่อง 7ทนายสงกรานต์
สงกรานต์
อ๋อของพี่สงกรานต์โอ้พี่สงกรานต์ก็พี่เลิฟ
นะ
สงกรานต์พี่สงกรานต์ถ้าเห็นคลิปนี้มีโอกาสมาเที่ยวอุบลมาหาผมหน่อยเด้อพี่สงกรานต์เด้อพี่สงกรานต์กับผมเคารพกันทุกทนายแหละเขาก็จะติดตามผมอยู่ตลอดไม่ว่าเป็นทนายตั้มทนาย
อืม
เกิดผลทนายสงกรานต์ผมสามารถเอ่ยชื่อได้เพราะรักเคารพกันนะครับ
อืม
แล้วก็ บอกตามตรงนะ พี่ทั้งสองนี่สร้างรอยยิ้มให้คนไทยมาเยอะแยะมากมาย ผมบอกจากใจนะพี่พี่กวนตีนได้ใจจริง
ครับ
<laughs> เวลางานของพี่อ่ะ
อันนี้ชมหรือหลอกด่า
อันนี้ขอพูดบ้างได้ไหม
เออ
จอนนี่กับกูส้นตีนเนี่ย
ไม่ต่างกัน
เขาเรียกศีลเสมอกัน
ศีลเสมอกันคือแกโอ้โหผมบอกเลยผมเจอแกเมื่อกี้ผมวิ่งก่อนนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ไม่งั้นเนี่ยโอ้ถ้าถ่ายคลิปไว้แล้วมันคือความมันคือ
เขาเรียกปิติ
ปิติคือเขาเป็นไอดอลของเรา
อืม อืม
ผมเนี่ยอยู่บนโลกโซเชียลทุกวันนี้มันก็สร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้านเหมือนกัน
อืม
สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขและก็ช่วยเหลือชาวบ้าน
อืม
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมสร้างประโยชน์ให้ชาวบ้านไม่ได้ผมก็ไม่สร้างปัญหาให้ชาวบ้านก็พอ
อืมดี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 
ยอด
แค่ถือว่าผมก็เป็นคนที่ใช้ได้คนหนึ่งแหละถ้าแค่ผมไม่เบียดบังผู้อื่นเบียดเบียนใครไม่สร้างปัญหาให้ใคร
อืม
เขาบอกว่าเป็นคนใช้ได้พี่ศรีใช้เราน้ำหน่อย
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> แล้วบอกจนเถอะ <laughs> แล้วบอกดาบจนจน
มีโอกาสเดี๋ยวผมวันไหนเผื่อพี่ว่างเดี๋ยวเอาแลกเบอร์ผมไว้
ครับ
ผมไปเที่ยวผมมีร้านกาแฟ อยู่ที่อำเภอพิบูล
อืม
แล้วก็มีรีสอร์ทอยู่สิรินธรนี้ นะครับแล้วตอนนี้ของพี่ เห็นวันก่อนผมส่องดูในโซเชียลเห็นว่าพี่เด๋อมาเหรอพี่
เมียห้า
เหรอ
มา
เขาบอกว่าไม่มีอะไรโดยบังเอิญในโลกใบนี้
อืม อ่า
ทุกอย่างเขากำหนดไว้แล้ว
ใช่
อย่างพี่เนี่ย
อ่า
ทำไมถึงได้มาอยู่วัดป่าบรามพระอินทร์
อ่า
มันเป็นอะไรที่แบบแปลกมาก
อ่า
หลวงตาก็เล็งเห็นว่าพี่เนี่ย
อ่า
ในตำนานตลกคนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ก็สามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับ
อ่า
พระพุทธศาสนาได้
โอ้สุดยอดเลยพี่สุดยอด
ก็ก่อนตายนะ
อ่า
ก็60กว่าแล้ว
โอ
ก่อนตายเราทำอะไรสักหน่อย
้ ใช่พี่
เราจะเลือกเอาระหว่างชั่วกับดี
โอ้สุดยอดเลยพี่
โลกฆราวาสอ่ะจริงๆทางมันก็มีเดินอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม ก็มีงานมีการทำทางนี้เรามาคิดดูแล้วมัน ไม่อีกกี่ปีเราก็คงต้องตายแล้วแหละ
ใช่พี่
เราจะทำไงเราหาทางที่ข้ามนรกให้ได้
อืม
ใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ตัวว่าเราจะตายตอนไหน
ครับ อืมอ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ทำชีวิตให้มีคุณค่าเพราะว่าทุกเวลาทุกละวินาทีชีวิตเราเริ่มสั้นลงสั้นลงเหมือนจะนี่ทำดีใ
อืม ใช่ใช่
ทำดี
ช่ไหม
พี่
ที่สุดเลย
อืม
โอ้เป็นความคิดที่ดีนะครับ
อืม
ปกติเราเห็นในมุมของพี่ๆทั้งสองท่าน
กวนตีน
นะ <laughs> ตัวท็อปเลยแหละครับ
ตัวตึงตัวตึง
แต่พอมาดูวิธีการคิดของพี่เขาถือว่าเป็นแบบอย่างเป็นวิทยาทานที่ดี
อืม
ที่ผมอย่างน้อยในฐานะรุ่นน้องคนหนึ่งก็จะได้เอาไปนำไปปฏิบัติผมก็บางครั้งมัวแต่ยุ่งอยู่กับแต่ทางโลกบางครั้งลืมไปทางธรรมทางที่เราต้องใฝ่เอา
ไม่เป็นไรเราทำดีตรงนี้มันไม่
ใช่ใช่
ใจเรามีธรรมทุกอย่าง
ใช่ใจเรามีธรรมอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่บางครั้งก็อยากหาความสงบเข้าสู่ตัวเองบ้าง
ถูกไหม ถูก
ยังมาอยู่แบบนี้รู้สึกสมร่มรื่นดีนะ
เดี๋ยวลงจากวัดไปขึ้นร้อยเอกเลยเดี๋ยวพี่ตั้งให้
คุณยศอะไร
ฮะตอนนี้ได้ดาบไง
ได้ดาบไหมแล้วคุณยศอะไร
มือปราบมือปราบ
อ๋อมือปราบรู้
มือปราบจอนนี่
แล้วคุณจะไปแต่งตั้งยศให้เขา
ซื้อหลังกระทรวงเยอะแยะ โอ้ยดาวไม่กี่ตังค์
เล่น ก็เล่นกันแล้วครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บอก
เออไม่เป็นไรพี่เออ
ถ้าอยากขึ้นยศเดี๋ยวบอกสมรักคำสิงห์
เออ
ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับสมรักคำสิงห์เนี่ย
เออสมรักใช่ไหม
เขา
เห็นว่าจะลงสสแล้วดิ
ใช่ใช่ใช่
พี่แกก็น่ารักพี่มาศก็ติดต่อกันตลอดนะพี่เนาะ
สุดยอดติดต่อกันแล้วยังมีคนที่ติดตามพี่มาอีกคนนึงคืออดีตแชมป์โลกเลยนะ
อ๋อ เหรอ
สดจิตรดาเดี๋ยวให้จอนนี่ไปสัมภาษณ์
โอ้ เหรอโอ้พี่สดเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เมื่อก่อนที่สุดยอดเลยมาต่อยนะทุกไฟเราต้องดู
ยุค โอ้ยุค
พลาดไม่ได้เด
ตำนานเลยนะเนี่ยเขาคือตำนานเลยนะ
ี๋ยวนี้นะพอเห็นหน้าไม่อยากดูเลย
ใช่
เออ
ทำไมอ่ะ
เดินเดินเงี้ย
<laughs> มันโดนสะสมมาก ตอนนี้มันมาทางธรรมนะ
โอ้
โอ้ยนั่ง
โอ้พี่สดเลยเหรอพี่
ใช่
โอ้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ มาตำนานเลยนะครับแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยสดจิตรดานะครับเนาะ
ครับ
โอ้โห
มาก่อนเขาทรายนะ
ดังก่อน
ถ้าชั่วโมงนี้แล้วโอ้พี่แกก็ต้อง60กว่าแล้วนะ
ไม่ถึง ก็ได้ประมาณ60
โอ้
สดจิตรดาน่าจะ05พี่ 03 สามารถ05พี่03
โอ้ โอ้โอ้พี่ ของพี่กับพวกรุ่นตลกรุ่นเดียวกับพี่นี่มี
ไม่มีอ่ะมี
พี่มัมนี่น้องไหม
น้อง
อ๋อพี่มัมยังน้องเหรอ
รุ่นขี้เปียกเลย
เรียกว่าพี่หน้าฝน
เปียกน้ำไงหม่ำเท่งโหน่งนี่รุ่นน้อง
เอาเลย
พี่จะอ่อนพี่เป็ดพี่โน้ตพี่เป็ดพี่โน้ตพี่สีหนุ่มแล้วมาพี่รุ่นพี่ละ
เอาเดี๋ยวนะครับพี่เป็ดพี่โน้ตอันนี้รุ่นใหญ่คือพี่เป็ด
ใช่
พี่โน้ต
ยุคนี้นะยุคนี้นะ
ยุค นี้
ถ้าเกิดรุ่นก่อนก็คือพี่เด๋อป่าต๊อกอะไรเงี้ยมันก็มาเป็นรุ่น
อ๋อ อ๋อเป็นรุ่นเนาะอ๋อพี่หอมรุ่นขี้เปียกเลย ไอ้มัม แกก็ไปเจอแกที่รายการ
เขาน่ารัก
น่ารักแกก็บ่นๆเหนื่อยๆแล้วแหละแกก็บ่นเหนื่อยอยู่
พวกนี้ยังเพลินอยู่
จะเพลิน
ไอ้พวกนี้มีตังค์แล้วยังไม่พอนะ
หลังไง
ยิ่ง
เหลือเยอะเหลือเยอะ
มันเหลือเยอะแล้วมันทำไมต้องไปเหนื่อยอีกนะ
แกก็ยังบ่นโอ้โห
ทำเพื่อใครวะ
แกบอกว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอะไรแกบอกเวลาของแกโอ้โห แกเหลือแค่มี
เรื่องตลกยังไม่พอนะเดี๋ยวนี้เป็นผู้อำนวยการสร้างนักร้องนะยุ้งข้าว
ทั้งหนังอีก
ข้าวเรคคอร์ด
หนังอีก
หนังอีก
ไอ้หนังก็พอทำเงินกำไรแต่พอมาทำยุ้งข้าวปั๊บเริ่มหาย
นักร้องออกทีละคน
ใช่
ไอ้จ่อยไปก่อนเลย
ก็โหสภาพผอ.มึงคิดดูปัญญาอ่อน
ต้องไปทำตาทำมาเฟียตาหวาน
ตลกติดหล่อซะแล้ว
ตลกศัลยกรรม
ตลกเดียว
เรานึกยังไงมาหาหลวงตา
ก็ด้วยเบื้องต้นก็ทราบข่าวว่าหลวงตาท่านติดตามผลงานผมนะครับและท่านก็ให้กำลังใจผม
อืม อืม
ก็ถือโอกาสมากราบขอบพระคุณท่านเช่นกัน
อืมอืม
แล้วก็ถือโอกาสมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง
เยี่ยม
ครับพี่ก็
อืม
จะในฐานะที่ผมก็เป็นพุทธศาสนิกชน
ครับ
ที่ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
อืม
สิ่งไหนที่ผมสามารถที่จะช่วยเหลือบำรุง พระพุทธศาสนาได้ก็จะช่วย
โอ้โหเยี่ยมเลย
ไม่ว่าจะทางกายทางใจหรือทางแรง
อืม
กายแรงใจแรงทรัพย์อะไรต่างๆหรือแรงโซเชียลพวกนี้นะครับ
อืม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 
ก็ทราบข่าวว่าหลวงตาก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย
เยอะเยอะเยอะ
เยอะทั่วประเทศ
ใช่
มีผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านมากมาย
ครับ
ครับเห็นท่าน ส่งข่าวไว้ว่าท่านให้กำลังใจ
อืมอืมอืม
ก็เลยวันนี้เลยพาครอบครัวพาลูกทั้งสองและภรรยาขึ้นมานะครับ
รับสภาพได้ป่ะหลวงตาผมพูดไม่เพราะนะ
ไม่เป็นไรพี่คนจริงมันดีกว่าพวกปากหวานแต่หาความจริงใจไม่เจอ
โอ้โหอย่างนี้สุดยอดมากเลย
นี่ พูดสุดยอดมาก
ครับ
ไอ้ตาม 200ตาม200ที่
เรา
นี่ตลกหรือตะกาไทยก็เยอะ
คู่กันคู่กันแล้วแต่เขาพี่ก็ดูเขาอยู่ตลอดเวลาแต่ครั้นี้เราก็ไม่รู้
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าถ่ายคือไอ้ลงไอ้เหลือนี่สนิทไหม
เฮ้ยพี่เหลือสนิทเลยพี่เหลือนี่พี่เหลือเห็นว่าเขาจะมาเที่ยวหามาถ่ายคลิปกับผมอยู่
ตอนนี้มาเห็นมันไลฟ์สดอยู่บ้านไผ่ในเหลือ
เหลือ
ฉายาเขาเหลือ100 เดียว
ร้อยเดียวยังไงพี่
ไปเที่ยวผู้หญิงให้ติป100 เดียว
ไอเหลือมีโอกาสมาอุบลมาหาน้องแน่เจ้าบอกรับปากผมหลายรอบแล้วว่าสิมาบ่เห็นมาเลย
โอ้โห
ก็เห็นแต่พวกอีทอะไรมาหาพวกอีท
ไอ้อีปองลาง
อีโปงลางอะไรพวกนี้ครับไอพวก
อืม
ยูทูบเบอร์ต่างๆไอพวกไอแจ็คแป๊บโฮก็ลงมาหา
อืม อืมอืมอืม
มากันเยอะครับ
ครับ
หลายคนยูทูบเบอร์ทั่วเมืองไทยแหละ
อืม
แต่วันนี้ดีใจนะครับผมบอกเลยแต่ก่อนนี่ผมอยู่ทันยุค นั่นของพี่นะ ไอ้ม้วนเทปวิดีโออ่ะพี่ที่เขาเรียกอะไรว่าไอ้มันอัดรายการอยู่สมัย
อ๋อ เอทีวิดีโอ
ST วิดีโอ
อืมอืมอืม
ไอ้แต่ก่อนมันถ่ายอยู่เมอร์รี่คิงใช่ไหมพี่เมอร์รี่คิงเนาะ
ใช่ใช่ อืม
โอ้ยุคนั้นจริงๆยุคนั้น คือว่าโลกมันเปลี่ยนไปเนาะพี่เนาะ
ธรรมดา
จริงๆผมอยากเห็นบรรยากาศที่มีตลกเล่นแบบเวทีอย่างนั้นมันไม่มีแล้วนะตอนนี้
มันไม่มีแล้วอดีตมันไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
มันไม่
เลย
กลับมาไม่ได้แล้ว
กลับมาแล้วสมัยนั้นมันไม่มีแล้วเอทีมันก็ไม่มีแล้ว
และคาเฟ่มันก็ไม่มีไง
ก็นั่นไงก็บอกแล้วว่า
แต่ก่
สิ่งที่ผ่านมามันไม่มี
อนพี่ทันยุคคาเฟ่ด้วยใช่ไหมพี่
จะไม่ทันได้ไง
วิลล่าอะไรพวกนี้ของพี่สมยศอะไรพวกนี้
ก็พี่เป็นคนยิงทั้งคู่เลย
จะไปพูดเลย โอ้จะหมดคดีความได้เลย20 ปี
ใครเป็นคนบงการจ้างฆ่ารู้ป่ะ
อะไรนี่
ป๋าต๊อก
ป่าท็อกไปก่อนแล้ว
รูปแกยังเป็นตำนานอยู่นะไอ้รูปที่แกแต่งเครื่องแบบยังส่งในไลน์กลุ่มตำรวจเต็มไปหมดเลย
เออ เออ
โอ้โหรูปแก
นี่จนนี่อยู่
อยู่ตำแหน่งตอนนี้ผมเพิ่งผมย้ายออกมาจากกองปราบคอมมานโด
อืม
ที่รับผิดชอบพื้นที่ทั่วประเทศไทยตอนนี้เขารำคาญเขาไล่มา
เขารำคาญเนี่ยเขาไล่ออกมา
<laughs> ตอนนี้มาอยู่สังกัดอยู่กองสืบสวนจังหวัดอุบล
อ๋อ
รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ทั้งหมดเลยป่ะ
ทั้งหมดทุกอำเภอครับทุกอำเภอครับ
ทุกอำเภอเลย
และ ในส่วนของงานอาชญากรรม และยาเสพติดครับพี่แต่ตอนนี้ไปจับใครยากหน่อยโจรก็มีแต่มีก็โจรมีแต่
ทำไมอ่ะ
F เป็น FC หมดแล้ว
อ๋อ <laughs> ก็ดีแล้วก็แฝงไปเลยที่หลังไม่ที่หลังจะจับใครก็นี่ทำ
แหม มันเห็นแค่เงาพี่
ไม่เราทำนี่ทำหน้าเอายางรัดหลังยางรัด <laughs> แล้วก็ใส่วิกเอาเออ
อย่างวันก่อนผมไปหมู่บ้านหนึ่งจะไปเอาไปตามตัวเป้าหมายเนาะ กะว่าจะไปแฝงตัวสักวันสองวันเพื่อจะดูเป้าหมายที่ทราบข่าวว่าเป้าหมายเคลื่อนตัวมันมาอยู่หมู่บ้านนี้
อืม
แค่ลงรถไปซื้อน้ำโค้กกินแค่นั้นแหละ
อืม
FC พี่จอนนี่ขอถ่ายรูปลงเฟซทั่วหมู่บ้าน
เออ
หนีเลย
โจรแม่งไปเลย
ไปเลย
มันต้องขอบใจนั่นนะ <laughs> ขอบใจที่อุตส่าห์อะไร
รู้ก็รู้แล้วอีโจ
เออ
ทีหลังก็ใส่หน้ากากมาดิ
เออ เออ
ฟักใส่ไหมันก็ยังรู้จักพี่
เออเออ เออเนี่ยเขาบอกคนเราอ่ะ เออมันจะดีจะชั่วเนี่ยมันอยู่ที่ตัวทำเลยนะ
ครับครับ
อืม
คนเราพอทำดีปั๊บ
ใช่ครับ ใช่
สิ่งดีๆไม่จำเป็นจะทำดีเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ต้องให้ใครมีใครเห็น
ใช่
ยังไงความดีมันไม่หายจากตัวเราไปได้ถูกไหม
ถูกต้องผมยังเชื่อว่าความดีเป็นเกราะปกป้องคุ้มครองเอง
ถูก
ครับฟ้าดินมีตา
เออเออ
ฟ้าดินมีตากรรมดีกรรมชั่วมีจริง
ใช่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 
ต่อให้ผมจะทำ เลวอยู่ในที่มืดๆหรืออยู่ในหลุมลึกๆเนี่ยเทวดาเขาก็เห็นคนอื่นไม่เห็น
อืม ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เพราะว่าจิตเรารู้ไงว่าเรารู้แม่งว่ากูกำลังกระทำอะไรอยู่ เช่นกันเหมือนกับจะเอาอะไรเนี่ยเอาศพสักศพเนี่ยมาฝัง
อืมอืม
เห็นไหม ไม่มีใครเห็นหรอกเพราะแต่กูกำลังทำชั่วอยู่
อืม อืมมันหลอกตัวเองไม่ได้
มันหลอกตัวเองไม่ได้คนเราแต่วันหนึ่งเราทำดีจะทำดีอยู่ที่มืดๆว่าเห็น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ท่อน้ำชาวบ้านแตกเอ้ยลงจอดรถหน่อยไว้พันให้เขาหน่อย
อืม
ไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไรแต่ฟ้าดินก็เห็น
ใช่
ความดีมันอยู่ในใจเรามันไม่หายไปไหน
ใช่พี่ ผมก็ยังเชื่อนะด้วยเส้นทางชีวิตราชการผม เติม บรรจุราชการก็อยู่เป็นนักสืบที่ผ่านเสียงเป็นเสียงตายมาตลอดชีวิต
อืม
มาได้จุดนี้ได้มาถึงยืนอยู่จุดวันนี้ได้ก็ยังเชื่อว่า
อืม
ความการคิดดี
ใช่ดีมาก
ความดีของเรา
เดี๋ยวออกจากวัดพี่ให้3 ดาวเลย
เอาเขียนให้ก่อนเลยพี่
ให้ห้าดาวเลยไก่ย่างตวง
เมจิก
ไม่เอา อันนั้นในพลสปป.ลาว <laughs> มากินทุเรียนแล้วก็กลับ
วันนี้เป็นอะไรที่ได้คุยแล้วทั้งได้ข้อคิด
อืม
ได้ความรู้ได้ แรงบันดาลใจหลายๆอย่างและได้รอยยิ้มจากพี่ทั้งสองท่าน
อืม
บอกตรงๆเลยนะฮะ ท่านทั้งสองคนนี้นะเป็นคือบุคคลต้นแบบของผมที่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะ
อืม
จนวันนี้ที่ผมได้มีโอกาสมายืนในจุดที่สร้างงานรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับชาวบ้านนะครับแต่คืออย่างนี้ก็เขาเรียกว่าระดับครูบาอาจารย์
อืม
นะครับครูบาอาจารย์ที่
ไม่เคยให้หวยใครนะ
เวลาอาจารย์
แล้ว ก็เอาเป็นว่าวันไหนถ้าพี่ว่างมีโอกาสแล้วถ้าไม่ติดภารกิจในวัดนะพี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวไปทานข้าวที่บ้านผมหน่อย
พี่คงดื่มอะไรไม่ได้นะเพราะพี่มันไม่ใช่ว่าบอก
ก็ได้ ไม่เป็น ไม่เข้าใจ พี่เดี๋ยวทานปลาอร่อยอร่อย
ไอปลากินได้อะไรแต่พวกแอลกอฮอล์พวกอะไรดื่มได้ลิ้นแต่แตะได้
เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ
กะหรี่มีไหม ก็
บะหมี่
ไม่กะหรี่พับ
อ๋อ มี เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไหนบอกหมดแล้วไง
กะหรี่พับแถวมวกเหล็กแต่อุบลมีขายไหมล่ะ
อ๋อ แต่ความคิดอีกทีไม่ใช่
<laughs> เอางี้ตอนนี้เดี๋ยวพี่พาไปหาหลวงตา
ครับ ได้ครับก็เอาผมก่อนทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับเนาะก็ ดีใจที่มีคนบุคคลที่เคยสร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้กับคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกมาเยอะแยะมากมายวันนี้คุณพี่ทั้งสองท่านได้มาปฏิบัติธรรมได้มา
ปฏิบัติครูบาอาจารย์
ปฏิบัติครูบาอาจารย์ที่วัดบ่อน้ำด่านพระอินทร์
ไม่มีด่านวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
วัด ป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทางมาช่องเม็กครับ ช่องเม็กและเลยช่องเม็กมา7 กิโล
อีสานผู้อีสานผู้อีสาน
ทางมาช่องเม็กเลยช่องเม็กมา7 กิโลนะครับผู้ใดจากพ่อพี่ชูศรีกับพี่หน่อย
อืม อืม
กะเพิ่นอยู่นี่แหละครับ
อืม
ตัวจริงแก
ภาษาสุพรรณในสุพรรณ สำเนียงสุพรรณไง
ไปฝืน
แม่ทางหมาช่องเม็กอะไรที่พูดเลยเพื่อนอะไรที่
แม่ทางมาช่องเม็กนะ นี่ก็กวนตีนเหมือนเดิม
ไอ้นี่บ้าเหมือนกัน
คลิปนี้เหลืองหน้าดูเลย ดูแล้ว YouTube แม่งไม่ให้กูปล่อยแล้ว
ปล่อยได้ปล่อยได้ไม่เกี่ยวเราไม่ได้พูดหยาบนี่
แล้วไม่หมายถึงว่ามันปล่อยได้มันดูแลฮาแล้วมีความรู้แต่หมายถึงว่าไอ้ YouTube มันจะเขียนว่าไม่เหมาะสมกับไอ้การลงของมัน
นะ เห็นไหม
บนว่าพูดไม่เพราะมันบอก
แล้วทำไมคนถ่ายรูปเอานมโชว์ถ่ายตูด
โอ้โหมันชอบไอ้ YouTube เลยเดี๋ยวสักวันกูจะตามหามึงเลยไอ้ซักเกิลเบิร์กอะไรเนี่ยมึงชอบจริงๆอย่างนั้นอ่ะของกูลงนิดหน่อยบล็อกกูแต่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โห
เออ เออ
กูเลื่อนไปละแต่กูก็ชอบเหมือนมึงก็แหละ แปลกนะมีไม่บล็อกเลยนะ
เออ
โอ้เกงในตัวเดียวเต้นโชว์อยู่นั่นแหละ
เออเออ
ไม่บล็อก
เออไปบอก
กูก็งงเหมือนกันว่าพวกที่ดูแลระบบอยู่
แม่ เออ
มึงสงสัยมึงชอบ
กูก็ชอบอะแหละ
กูก็ชอบ
เออแต่
แต่กูลงอะไรนิดหน่อยเนี่ยบล็อกเลย
เออเออ
ครับก็เดี๋ยวจะให้พี่ชูศรีพาไปพบหลวงตานะครับเนาะก็วันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าได้ถ่ายคุยกับหลวงตาให้พี่ชูศรีนั่งด้วย
อืม
ทีนี้ยิ่งจะฮายิ่งจะมันไปกันอีกน่าดูนะครับ
อืมอืม
ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็สุดท้ายผมก็เป็นกำลังใจพี่เหมือนเดิมนะครับ
ครับผมสาธุครับสาธุ
เป็นกำลังใจเดี๋ยวยังไงแลกเบอร์น้องไว้มีอะไรกิ้งก้างกันครับพี่
อ่า โอเคโอเค
ก็คือในดวงใจผมเหมือนเดิม
โอเค
นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สาธุ